พาชมห้องพักที่ Vega Creator ร่วมกับ TikTok จีน พา Creator มาไลฟ์สดที่เมืองจีน มาดูกันว่าห้องพักที่ได้รับหน้าตาเป็นไงครับ เข้าห้องมานะครับ ก็จะเจอดอกไม้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นดอกไม้จากการที่เขามาต้อนรับเรานะครับผมโซนด้านขวามือก็จะเป็นนี่โซนที่เราใส่เสื้อผ้าเรานะครับ ให้ไว้เสื้อผ้านะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ขวามือ นะครับ ก็เป็นห้องอาบน้ำโหดูห้องอาบน้ำการแต่งห้องก็ดูสวยมากนะครับเป็นสไตล์แบบเขาเรียกว่า modern modern นิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นมีโซฟานะครับ มีโซฟา แล้วก็นี่อันนี้เตียง ตรงนี้ก็จะมีระบบควบคุมหมดเลย แต่ที่เจ๋งมากเลยเนี่ยชอบตรงนี้มาก เป็นวิวเมืองสวยมากนะครับ อันนี้อยู่จากชั้น สิบเก้า นะครับ ที่โรงแรมคริสตัลนะ แล้วก็ที่ด้านตรงโน้นนะครับ ถ้าจะเห็นนะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นทะเลสาบวิวสวยๆเลยอันนี้ก็จะเป็นวิวเมืองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิวที่วิวจากมุมสูงเลยนะตรงนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งวิวที่สวยมากนะครับ ดูออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ย โอ้โห เห็นวิวแล้วก็พร้อมจะลุยไลฟ์ขึ้นมาได้ทันทีเลย เพราะว่าได้วิวสวยมากนะครับ และโซนนี้เนี่ยก็ไม่ไกลจากที่เราจะต้องเดินทางไปไลฟ์ด้วยนะครับ เดินทางไปไลฟ์ก็อีกนิดเดียวนะครับ สถานที่ที่ไปไลฟ์ก็จะเป็นกลางห้างนะครับ ที่เราจะไปไลฟ์สดหยิบสินค้าจากในห้างเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เพิ่มความสะดวกสบายให้ และใครอยากเป็นครีเอเตอร์ที่อยู่ในสังกัด Vega จริงๆแล้วนะครับ Vega เนี่ยได้นำเสนอแล้วก็พยายามผลักดันให้ได้รับแคมเปญแบบนี้แล้วก็พามาด้วยกันเนาะ ใครสนใจอยากมาจอยใน Vega สามารถดูข้อมูลที่ที่โปรไฟล์แล้วก็เข้ามาร่วมจอยกันได้นะครับผมถ้าแต่ละคนมีความสามารถและสามารถทำยอดขายได้สูงๆนะครับผมโอกาสต่างๆเนี่ยก็จะได้รับการผลักดันจากทาง Vega แบบนี้แน่นอนครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ Creator Commerce หรือว่านายหน้า TikTok ทุกคนให้ได้มายืนมาถึงจุดนี้ แล้วก็มาไลฟ์สดมาไลฟ์ที่กลางห้างมีรูปตัวเองขึ้นกลางห้างให้ได้นะครับ